สวัสดีครับ ผมฟุก PindeakreezteTower ครับวิดีโอนี้ผมจะมาเล่นเกม Eggy Party ครับ EP ที่ 6 ครับ โอเค เช่นเดิมครับ Party Rank โอเค ครับ เกมนี้สนุกมากครับ สำหรับเกม Eggy Party นะครับ สนุกมากครับ โอเคครับ ครบ 32 คนเรียบร้อยแล้วครับ โอเค ครบ32 คนเรียบร้อยครับ โอเค พูดแบบลิ้นพันหมดแล้ว โอเค นะครับ ที่ 1 ครับ พลังสูงสุดเป็นอันดับ 1 ที่ 1 โทษทีพูดไปลิ้นพันหน่อย ขออภัยด้วย โอเค ด่านแรกครับ ช่องทางทิศทางเดียว เตรียมพร้อม ระวัง เริ่มได้ฮะ ทางนี้ทางนี้ เอาละ วิ่งไปเลย เดี๋ยวกระโดดกระโดดกระโดด นี่กระโดด โอเค กระโดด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  โอเค ขวาขวาขวาซ้าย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 เดี๋ยว ไปนี้ไปเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวใจเย็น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 โอเค น้าออกแล้ว โอเค กระโดด มาแล้ว วิ่งไป โอ๊ะโดนระเบิด <laughs> โดนระเบิดระเบิดระเบิด กระโดดกระโดด โอเค ตรงนี้มีระเบิดด้วยโอ้โห เอ้ยระวังระเบิดเลยเลยเลยระวังระเบิดระเบิดระเบิด โอเคทางนี้โอเค ระวังระเบิดระวังระเบิด กระโดดชึบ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 ถึงเส้นชัยเรียบร้อย ผ่านแล้วด่านแรก ด่านที่2ครับ super jump เตรียมตัวก่อน เตรียมพร้อม ระวัง เริ่มได้ <laughs> ไอ้คอกๆแป๊บนึง <laughs> กระโดดกระโดดกลิ้ง กลิ้งกลิ้งเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> กลิ้งเอาละ ชงเว็บชงเว็บชงเว็บ กระโดดกระโดดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกระโดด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 อ๋อรีบหน่อยโทษทีกระโดดกระโดด กระโดดกระโดด กระโดดกระโดด กระโดด วิ่ง เดี๋ยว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 อ๋อโอ้โหใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวโอ้ยใครวะโอ้ยเดี๋ยวไป นี่ไงเด้งไปเลย สวยงามครับผ่านด่านแล้ว ด่านที่3ครับขี่ลมข้ามพายุง่าย พามพามพาม เริ่มได้ ระเบิดอ้าวระเบิดผิดทางด้วยกลิ้ง อันนี้ อันนี้อ๋อนี่นี่นี่อันตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอ๊ะเอา ตรงนี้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 เอาละ มาตรงนี้ ชูเวฟเอาอ๋อมันนอกเดี๋ยวไป นี่ครับใกล้ลมแบบนี้นี่ ผ่านด่านเรียบร้อย ด่านสุดท้ายลานประหลาด เลือกเป็น ซ่อนตัวแล้วกันอันนี้แหละ ผมแล้ว เริ่มได้ เดี๋ยวอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางเดี๋ยวขออนุญาตโชว์นี่ก่อน นี่ โชว์ป้าย ขอเสียงหน่อยครับ ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย เป็นกำลังใจให้ เป็นกำลังใจให้เอ้าไม่เหลือสองคนสุดท้ายเร็วจังเดี๋ยว เป็นกำลังใจให้จะระเบิดไปเดี๋ยวลงมาก่อนลงมาก่อน เป็นกำลังใจให้เดี๋ยวมาเนี่ย ไปนึง เป็นกำลังเดี๋ยวผิดท่าผิดท่าผิดท่า เป็นกำลังใจให้ขอเสียงหน่อยอยู่ตรงไหนไอ้คนหนึ่งอยู่นู่น เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้ ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยอยู่ตรงไหนวะ ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย ได้ที่สองก็ไม่เสียใจหรอกครับไปเดี๋ยว ระวังระเบิดระวังระเบิดโอเค อย่างน้อยก็เหลือสองคนสุดท้ายแล้วอาจจะได้ที่สองอีกก็ได้ เฮ้
頭の上に注目。
นี่โอ้ นี่ นี่เอาหมดแล้วนี่หว่าอาเจ้าโอ้อาเจ้าโอ้อาเจ้าโอ้ ไม่น่าไปแกล้งเลย โอเคที่สองครับ โอเคบุ๊กได้ที่สองครับ โอเคก็จบไปแล้วครับสำหรับเกม Eggy Party ครับ EP ที่ 6 นะครับ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งด้วยครับ โอเคฟุก PindeakreezteTower ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ Goodbye see you again ขอบคุณครับ